บอกทีม UNHCR นิดนึงนะคะ
<chuckles>
ขัดข้องทางเทคนิคว่าเรากลัวว่าทุกคนจะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หญิงจาก UNHCR นะคะ วันนี้อยู่กับ
ครับโอมคณินครับ
นะคะครั้งสุดท้ายเราเจอกันก็คือปีที่แล้ว
ใช่ครับเดือนสิงหา
สิงหาวัน
ตอนไปวันมนุษยธรรมโลก
ทำโลก ใช่ใช่ที่ M Sphere นะคะ เราก็อยู่กับ
ครับ
Pop Up Store ที่ UNHCR นำการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
มาให้ทุกคนได้ชมที่ M Sphere
ใช่ซึ่งรอบที่แล้วผมได้เห็น เต็นท์อันนี้เขาเรียกrefugee housing เอ๊ะ
ที่มี
housing unit
Housing Unit ใช่ใช่ใช่
ใช่เป็นแค่โมเดลเล็กๆฮะเป็นบ้านหลังเล็กๆแต่รอบนี้ได้เห็นของจริงอยู่ข้างหลังเรานี่
ใช่ แล้ววันนี้เราก็อยู่ในงานสถาปนิกนะคะ ปี 68
ครับ
นะคะ แล้วก็อยู่กับสถาปนิกตัวจริงด้วย
ครับ
<laughs> บางคนไม่ค่อยรู้
<chuckles> ครับ
ว่าคุณโอมเป็นสถาปนิกหนึ่งคน
ใช่ครับเพราะว่าก็ ผมเรียนมา5ปีใช่ไหมครับแต่ว่าผมได้ไปทำงานเป็นสถาปนิกจริงๆอยู่แค่ประมาณ6เดือนครับ แล้วก็มาเล่นละครแล้ว
โชคชะตาก็พาว่าคุณต้องมาสู่แสงสีเสียง
<chuckles> เพราะว่าเกรงใจเพราะว่าตอนช่วงที่ถ่ายใหม่ๆแรกๆเลยครับผมลางานเยอะมากแล้วเจ้านายก็แบบก็ใจดีก็ให้ไปถ่ายอะไรเงี้ยครับแต่ว่าหลังๆผมว่าเฮ้ยอาจจะทำทางนี้เดี๋ยวแบบ
บ้านเขาไม่เสร็จสักที
บ้านเขาไม่เสร็จเดี๋ยวเขารอครับเดี๋ยวไม่ได้อยู่บ้านผมเลยเออเดี๋ยวเอาคนอื่นมาทำแทนผมดีกว่าผมอาจจะต้องไปทำอย่างอื่นแล้วอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ และคิดถึงการกลับไปทำงานด้านสถาปนิกไหมคะ
ใช่ คิดถึงครับคิดถึงช่วงนี้ก็ได้กลับมาทำด้วยนิดๆครับเป็นแบบว่าเป็นคล้ายๆเป็นผู้ปรึกษา ใช่เกี่ยวกับการออกแบบโรงแรมทำโรงแรม
ว้าว
ครับ
แต่ว่ายังเปิดไม่ได้เนอะโรงแรมอะไรใช่ใช่แต่ย้อนกลับไปก่อนจะปัจจุบันทำไมถึงเป็นสถาปนิก
ยังเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้ ตอนเด็กเด็กอะครับผมชอบตึกมาก ชอบตึกคือบางคนอาจจะวาด สุนัขอาจจะวาดแมวอาจจะวาดหมีในสมุดโน้ตนะครับแต่ผมอะผมวาดรูปตึก
ค่ะ คือวาดรูปตั้งแต่เด็กว่าชอบวาดตึก
แล้วเทียบสเกลด้วยว่าตึกไหนสูงเท่าไหร่
อู้
โดยการแบบรวบรวมข้อมูลสมัยนั้นไม่มีอินเทอร์เน็ตขนาดนี้ผมจะดูแบบ
ค่ะ
magazine แล้วตัด magazine ที่บ้านผมจะแหว่งมากเพราะตามโฆษณาเนี่ยเห็นรูปตึกอันไหนผมจะ ตัดออกมาแปะเลยใช่
ตัดมาแปะ โอ้
แล้วผมก็จะวาดรูปตึกแบบ ผมวาด section เกาะแมนฮัตตันนะครับตั้งแต่ downtown ขึ้นไปจนถึง
อัพทาวบล็อกโอ
บรอนซ์เลยครับ ผ้มชอบมากผ่านอะไรนะเซ็นทรัลพาร์คอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะแล้วก็มีแม่น้ำฮัดสันอะไรตรงนั้นไป
ใช่ผมว่าตัดไปแต่ก็ไม่เคยไปใช้จินตนาการเอาว่าอ๋อมันเดี๋ยวผ่านตรงนี้นะเจอตึกนี้เจอตึกนี้เจอตึกนี้เจอสวนแล้วค่อยเจออีกตึกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้
สุดยอดเลยอ่ะ
ผมก็เอ้ยทำไมตอนเด็กเราวาดอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง ได้ไปตอนโตที่นิวยอร์กก็ชอบมากแต่ว่าไปประมาณ5
อืม
วัน แล้วก็jet
ค่ะ
lag คือ6 โมงเย็นผมหลับแล้วอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้เห็นเมืองขนาดนั้นว่าถ้ามีโอกาสจะไปอีกคือผมชอบตึกครับเลยคิดว่าเออน่าจะเรียนทางด้านนี้น่าจะชอบที่สุด
<laughs> ไม่ได้ยังไม่ได้ขึ้น <laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะแต่ว่าการมาเรียนสถาปนิกก็ไม่ใช่ว่าชอบอย่างเดียวมันต้องประกอบไปด้วยความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และการกีฬา
ครับ ใช่ครับ
<laughs> วิทยาการ
ใช่
และแบบหลายอย่างคณิตศาสตร์
คำนวณนิดหน่อยครับแล้วก็มีเรื่องของ จริงๆมันมีเรื่องของ sense ในการวาดในการออกแบบประมาณหนึ่ง
ค่ะ
คือผมก็จริงๆก็ไม่ใช่คนวาดรูปเก่ง แต่ว่าก็จริงๆสถาปนิกบางคนก็อาจจะไม่ต้องวาดรูปสวยครับอาจจะชอบ สร้างโครงสร้างแปลกใหม่สวยๆหรือมี facade สวยๆเป็นตึกเป็นบ้านเป็นอะไรก็ได้หรือเป็นลานพลาซ่าก็ได้ครับ
อืม
ใช่ก็
ค่ะ
มันใช้ศาสตร์เยอะไหมจริงๆมันใช้ความรู้เรื่องของ การก่อสร้าง construction ประมาณหนึ่งแล้วก็ใช้
อืม
อย่างผมเรียนภูมิสถาปัตย์ก็จะใช้เรื่องของต้นไม้เรื่องของ
อืม
slope การคำนวณ slope น้ำหรือ drain หรือว่าน้ำฝนเท่านี้ต้องลงท่อระบายให้เร็วขนาดไหนอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสำคัญมากสำหรับเมืองไทย น้ำรอระบายเราทุกวันนี้ครับเพราะว่าบางทีมีขยะอะไรไปอุดตันแต่จริงๆเรามี
อืม ใช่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  ค่ะ
slope แล้วแต่ว่าแค่ขยะมันอุดอยู่
อ๋อโอ้
อะไรทำนองนั้นใช่ครับ
แล้วตอนที่สอบติดนี่รู้สึกยังไงคะได้แบบเป็นอีกนิดนึงเป็นสถาปนิกละ
ก็ ตอนแรกก็แอบเสียดายเพราะผมชอบตึกที่สุดแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นศาสตร์ที่กำลังฮอตมากตอนนั้นคือคะแนนของภาค
อืม ค่ะ
landscape ตอนนั้นสูงสูงขึ้นมาแบบเท่ากับภาคอื่นๆเลยซึ่งผมเองก็เกือบไม่ติดเหมือนกันเกือบจะหลุดไปอันดับสามเหมือนกันแต่ว่าก็โอเคถือว่าเฮ้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นศาสตร์ใหม่ที่แบบน่าสนใจแล้วเราก็น่าจะชอบต้นไม้แล้วก็ลานพลาซ่าแล้วก็ landscape เหมือนกันก็คิดว่า น่าจะไปได้ดีเหมือนกันอะไรเงี้ย
โอ้จริงๆการที่อยู่ใกล้สิ่งแวดล้อมนี่ก็ใกล้กับงานของ UNHCR ด้วย
ใช่ครับใกล้อยู่ครับ <chuckles>
ใช่เพราะว่าแบบได้อยู่ธรรมชาติได้อยู่การช่วยเหลือมนุษย์
ใช่
การให้อยู่มนุษย์แบบ
ครับ
อยู่ยังไงให้มีความสุขใช่ไหมคะ
หรือว่าปรับพื้นที่ดินในการที่จะวางhousing unit ของเราให้แบนราบแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
มันต้องแบนแค่ไหนหรือว่ามันต้อง slope ยังไงที่สามารถอยู่ได้หรือควรจะถ้า
ค่ะ
slope เยอะอาจจะเป็นเต็นท์ที่เล็กลงไหมหรืออะไร
อืม
ใช่
มี
ก็ต้องสังเกต
มันศิลปะมากกว่าวิทยาศาสตร์เนาะ
ทั้งสองอย่างเลยผมว่าทั้งสอง
สวยงามมากค่ะต้องถามคำถามในฐานะเป็น
ครับ
คนทำงานด้านมนุษยธรรมนี่เป็นสถาปนิก
ครับ ครับ
คิดว่าสถาปนิกกับการทำงานด้านมนุษยธรรมเรา มาเจอกันได้ยังไงมีอะไรคล้ายคลึงกันในความรู้สึกคุณโอมบ้างคะ
อย่างสถาปนิกเนี่ยเราออกแบบ ทุกอย่างเพื่อ เรา follow function หลายๆคนส่วนใหญ่ follow function บางคนก็อาจจะออกแบบเอาสวยก่อนอาจจะฟังก์ชันใส่เข้าไปแต่ว่าจริงๆแล้วมัน ทุกอย่างมันเกี่ยวกับฟังก์ชันเกี่ยวกับการใช้งานมี user มีทุกอย่างเลยนะครับแต่ว่ามัน
อืม
top up เข้าไปในอย่างประเทศที่ อาจจะมีอันจะกินอาจจะมีเงินกันประมาณนึงแล้วก็ให้ค่าทางด้านดีไซน์เยอะหน่อย
อืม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  อืม
อย่างประเทศที่อาจจะฐานะปานกลางก็อาจจะให้เรื่องของสถาปนิกน้อยลงมาหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่อย่างทาง
อืม
UN เราเป็นการออกแบบเพื่อความอยู่รอดใช่ไหมครับแล้วก็
อืม ความเป็นมนุษย์
ความเป็นมนุษย์ใช่ครับ
เพราะเราต้องรีบคืนความเป็นมนุษย์ให้เขามากที่สุดที่เขาถูกริดรอนทุกอย่างจากสงคราม
เหมือนเริ่มต้นใหม่อีกแบบหนึ่งซึ่งถ้าเป็นสถาปนิกเนี่ยก็ออกแบบได้แต่ว่าออกแบบคนละอย่างกัน
ใช่ ค่ะ
ครับ
วันนี้ก็มาบรรจบกัน
มามันจบกัน
วันนี้บรรจบกันแล้วก็เดี๋ยวคุณโอมจะต่อบ้านอันนี้นะคะอยากให้คุณวันนี้ไฮไลท์ของเราก็คือ Refugee Housing Unit
ครับ
นะคะซึ่งเป็นบ้านของผู้ลี้ภัย อันนี้เลยนะคะจริงๆเป็นต้องเล่า background บางคนอาจจะเคยเจอเต็นท์ UNHCR เอ้ยอันนั้นคืออยู่ในหนังเยอะมากหรือว่าอยู่ในสารคดีเยอะมากนะคะแล้วก็อันนั้นคือรุ่นที่แบบเป็น emergency
อืม
ก็คือภาวะฉุกเฉินเนี่ยเราต้องตั้งเต็นท์ให้เร็วที่สุดนั้นตั้งประมาณแบบ2ชั่วโมง
อืม
และเราก็ได้รับ support จากมูลนิธิอีเกียนะคะแล้วก็ Better Shelter ในการออกแบบดีไซน์
อืม
Refugee Housing Unit อันนี้นะคะที่คำนึงถึงความอยู่รอด
ครับ ครับ
แล้วก็ความเป็นมนุษย์นะคะแล้วเดี๋ยววันนี้คุณโอมแล้วก็จะมีแนนด้วยนะคะที่จะมาต่อบ้านหลังนี้อธิบายเกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้ฟังนะคะก็เดี๋ยว
ครับ ยากไหมครับ
นั่นสินะคะ
ยากไหมฮะ
ตัวหญิงเอง
ปกตินี้ผมซื้ออีเกียมานี่ผมประกอบครึ่งวันนะฮะ
เรื่องว่า ใช่อันนี้เขาต้องทำให้เสร็จภายใน6 ชั่วโมง
โอ้
ใช่ค่ะแล้วก็ทุกอย่างไม่ต้องใช้อุปกรณ์เลยใช้มือได้
แล้วอยากรู้ว่าผู้ลี้ภัยสามารถประกอบเองได้ด้วยไหมฮะ
ผู้ลี้ภัยมีถ้าเป็นแบบผู้ชายอย่างเงี้ยมาช่วยได้ค่ะแต่ผู้หญิงเนี่ยคือ
ผู้ชายแข็งแรง อ่า อาจจะยากหน่อยอ่ะช่วยถื
ยากช่วยถือช่วยตื่นเต้นว่าเรามีบ้านแล้ว
อน็อตให้หน่อย มีบ้านแล้วได้อยู่ในที่ที่มี กำบังมีเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ มีหลังคาใช่
enclose แบบว่า อบอุ้มเราเอาไว้กันแดดกันฝนกันลม
ใช่ ใช่การหิมะแล้วก็มีความรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งหลังจากสงคราม
ครับ
ที่พรากทุกอย่างไปวันนี้เดี๋ยวคุณโอมจะมาต่อบ้านให้เรานะคะแล้วก็มาแนะนำว่าในความเป็นสถาปนิกเนี่ยอันนี้ถูกต้องตามหลักไหม
ครับ
นะคะเชิญค่ะ
ได้เลยครับ
ตามคุณโอมมันนี้เลยค่ะแล้วก็ขอแนะนำแนนด้วยนะคะวันนี้แนนผู้สร้าง Refugee Housing Unit ในประเทศไทยนะคะนี่ก็เดี๋ยวหญิงส่งต่อให้แนน
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณโอมนะคะแนนนะคะก็ทำงานมานานแล้วเนาะ9 ปีกับ UNHCR เนาะก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยดีใจมากๆนะคะที่คุณโอมเนี่ยสถาปนิกตัวจริงของเราจะมาเล่าเรื่องบ้านด้วยกันนะคะก็พิธีกรภาคสนามขอพาคุณโอมเชิญดูบ้านด้วยกันนะคะมาค่ะ
ครับ <laughs> ครับ ครับ ไปลุยกัน ครับ
นี่เลยนะคะก็บ้านผู้ลี้ภัยหลังนี้เนาะเหมือนที่พี่หญิงได้บอกเลยคิดค้นโดย
ครับ
IKEA Foundation นะคะนี่คุณโอมลองเคาะเป็นไงบ้างคะ
อืม มันมีการดีไซน์ให้ปูดออกมาตรงนี้เพื่อให้ผนังเนี้ยแข็งแรงถ้ามันแบนไปี่เลยมันจะยวบกว่านี้
น
อ๋อ
มันปูดนิดนึงตรงนี้ครับมันจะกดยากนิดนึง
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถามว่ามันกดได้ไหมมันก็โยบได้อยู่มันยืดหยุ่นมัน
มัน
อ๋อไม่ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
โอเค
อุ้ยดีจังอันนี้เป็น
ดีจังความรู้
อืม
สิ่งใหม่
นี่
ใหม่
นะคะเนี่ย
เห็นไหมมันปูดขึ้นตรงนี้
พอโค้งมันก็คือจะสามารถรับน้ำหนักหรือว่าลม
มากขึ้นนิดนึงผมว่านะ
ดีจังเลยค่ะได้เลยค่ะมีความ
อืม
เท่สุด
โค้งนะคะ
อัน นี้คุณแนนได้ประกอบด้วยไหมครับวันนี้
โอ้ยได้เลยค่ะเดี๋ยวอยู่ช่วยต้องบอกว่าผู้หญิงก็สามารถทำได้นะคะแต่ต้องมีผู้ชายช่วยด้วยเช่นเดียวกันนะคะบ้านหลังนี้เนี่ยมีอายุการใช้งานประมาณ4
อ๋อ <laughs> นี่ <laughs>
ปีนะคะ
อืม
ใช้คนประกอบประมาณ 4-5 คน
ครับ
ใน 5 ชั่วโมงค่ะนี่ราคาคุณโอมให้ทายดีกว่าว่าบ้านหลังนี้ราคาประมาณเท่าไหร่หรือคนที่ดูไลฟ์นะคะสามารถพิมพ์มาได้นะคะคิดว่า
อืม โอ้ ผมเดาว่าน่าจะ
บ้านที่แข็งแรงขนาดนี้
หลายหมื่น
โอ้ยหลายหมื่น
เพราะว่าอีเกียทำมาน่าจะแข็งแรงแล้วก็วัสดุน่าจะ
ค่ะ
รีไซเคิลมาประมาณหนึ่งมีกระบวนการทำเยอะ
ใช่ นี
น่าจะแพ่ง
หมื่นเหรียญหรือหมื่นบาทคะ
ผมว่าหลายหมื่นบาท
หมื่นบาท
หลายหมื่นบาท
ใช่ค่ะถูกต้องเลยค่ะนี่ประมาณ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
40,000 กว่าบาทค่ะถ้าคิดเป็นยูโรประมาณ
อืม
1150 ค่ะ
1150
ดังนั้นเดี๋ยวพาคุณโอมและเพื่อนๆทางบ้านไปเดินดูข้างในกันดีกว่านะคะ
ครับไป
นี่เลยนะคะบ้านหลังนี้ได้รับรางวัล Design Award จากประเทศอังกฤษด้วยค่ะคุณโอม
ครับ
นี่แล้วก็ได้มีการใช้งานจริงนะคะในประมาณเกือบ100 ประเทศทั่วโลกนะคะมอบไปแล้วมา 100,000 กว่าหลังนะคะแล้วก็เรียกว่ามีการให้ความคุ้มครองด้านความเป็นมนุษย์
ครับ
ตรงที่เรามีประตูค่ะนี่บานปิด
และประตูเราล็อกได้
ใช่ถูกต้องไหนลองดูอ่ะมีบานล็อกของจริงเลยนะคะคุณอม
นี่ <laughs>
นี่ เมื่อกี้เราลองเล่นกันแล้วรอบหนึ่ง
ชึบ
มีใส่กุญแจตึ้งนะคะ
ล็อกได้อันนี้ล็อกจากข้างนอกหรือเปล่าครับ
ๆนอกจากนอกได้แล้วก็มีกุญแจด้วย
ล็อกจากข้างนอกได้ ใช่
อ๋อของจะได้ไม่หาย
ใช่ ข้างในก็ได้เช่นกัน
อ
นะคะ
ื
แล้วก็ตัวบ้านนี้สามารถดีไซน์นะคะได้หลากหลายแบบมากๆนะคะประตูจะไปติดอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะเดี๋ยวขอเชิญคุณโอมได้เลยค่ะมาค่ะพาทุกท่าน
ม อื ม ครับ
นี่ มีประตูแนวบานกันไฟได้ด้วยนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ แผ่นนี้นะคะใช้วัสดุเทียบเท่ากับยานอวกาศนะคะ ที่มันอ่านมา
อันเนี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ อุปกรณ์ที่ทำกระสวยอวกาศนะคะใช่ แล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ กรณีที่ผุพังเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ย่อยสลายเองได้ด้วยเช่นกันนะคะ
ย่อยสลาย
แล้วก็มีบานหน้าต่างด้วยนะคะ เปิดได้นะคะก็จะมีหน้าต่างทั้งหมด
ครับ
4 มุมนะคะ
แล้วถ้าเราอยากดีไซน์หน้าต่างมาติดกันสองอันได้ไหมครับ
คุณโอมต้องทำยังไงอ่ะแบบเราเป็นคนต่ออย่างเงี้ยคุณโอม
ทำ
ฮะ
ก็คือย้ายอย่างเงี้ย
ผมว่าย้ายได้นะเอาอันนั้นมาคู่กันได้ไหมฮะเราอยากให้หน้าบ้านเราโปร่งๆตรงนี้เป็นที่รับแขกมีหน้าต่างเยอะๆมีหน้าต่างสี่อันได้ไหมฮะหนึ่งสองแล้วก็
อ่า อ๋อก็คืออันนี้เอาออกมาก็คือมีแค่นี้
ได้
ข้างนู้นสามสี่อย่างนี้ได้ไหมฮะ แต่ข้างหลังเราทำทึบไปเลย
เราก็ต้องย้ายอ๋อ
เป็นแบบ private
ใช่เป็น private
อาจจะทำ กิจกรรมทางศาสนาได้
ใช
อ๋อ่ใช่
มุมทึบ
ที่
ตรงนี้ก็จะเป็นแบบละหมาดได้
ใช
ใช่แล้วก็จะแบ่บไม่ต้องการแสงสว่างเยอะหรือว่าเสียงรบกวนหรืออะไร
ใช
อื่ ม
ก็จะ private เลยข้างใน
อ๋อแสดงว่าเราก็ถ้าเกิดคุณโอมออกแบบก็คือจะหน้าต่าง
private zone
จะอยู่ตรงนี้สี่อัน
สี่อันตึ้งตึ้งตึ้ง
ใช่ ผมชอบแบบตรงนี้โปร่งแต่ตรงนี้ทึบไปเลย
อ่า
ก็คือ
ผมชอบนอนมืด
อ๋อ
ปิดม่านได้เลย
เออดีจัง
ๆ <laughs> ปิดม่าน
ค่ะ
แล้วเรากันยุงด้วยวิธีไหนนะตรงนี้ เรามีมุ้งให้ใช่ไหม
อย่างเนี้ยค่ะจะเป็นมุ้งกันยุง
ใช่ค่ะมุ้งกันยุงนี่
อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็จริงๆ
ก็
ถ้าใช้งานจริงเราก็มี
อยู่ในนี้
ไหน
UNHCR เรามอบมุ้งด้วยนะคะ
ใช่ไหมครับ อ๋อนี่คือมุ้งกันยุง
ใช่
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอันเนี้ย ถ้าดูที่ซื้อ150 บาทแต่ว่าคุ้มครองชีวิตเด็กได้มหาศาล
อืม
เพราะทำตามอย่างที่แอฟริกาค่ะ
ครับ
1 ใน 5 คนเด็กจะเสียชีวิตจากโรคมาลาเรีย
โอ้เยอะมากเลยนะครับ
เรา เยอะมาก
20%ของเด็ก
ใช่
ใช่
โอ้
เพราะว่า เราไม่เคยรู้เลยว่าพลังอำนาจของแบบมุ้งลวดอันเนี้ย
อา ครับ
มุ้งกันยุงอันเนี้ยทำให้คนแบบ
เพราะอย่างเมืองไทยเราก็ไม่ได้มี
เราไม่มีมาลาเรีย
โรคพวกนี้
ใช่ใช่นอกจากในป่า
อา
ใช่ค่ะ
โอ้โฮช่วยชีวิตไว้ได้เยอะ
แต่แอฟริกานี่ใช่ใช่ค่ะ และการที่เรามีเสื่ออย่างเงี้ยค่ะก็ทำให้เขาไม่ต้องนอนบนพื้นดินในพื้นดินก็จะมีแมลงมีมดมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ
อืม
มอบศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ด้วยนะคะ
ใช่
ปลอดภัย
อืมแต่ในพื้นเราจะปูพื้นก่อนหนึ่งชั้นใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่จะปูพื้นด้วยอันนู้นใช่ค่ะ
ครับ ก็คืออันนู้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อา
นี่เลย อันนี้เรียกว่าพลาสติกชีตนะคะของ UNHCR นอกเหนือจากใช้ปูพื้นแล้วจริงๆต้องบอกว่าก่อนที่จะได้บ้านหลังนี้เนี่ยเขาก็จะอยู่ในเพิงไม้อย่างเงี้ยค่ะการได้รับพลาสติกชีตก่อนเนี่ยก็คือสามารถคุมได้เลย
อืม ผมหยิบขึ้นมาให้ดูไหมครับ
รวมถึงใช่หนักอยู่นะคะนมนี่วัสดุ
โอเค นี่
แล้วก็สามารถเอาไปประกอบเป็นห้องน้ำได้ด้วยนะคะใช่เอาไปกั้น
เหรอครับ ทำยังไงครับ
ก็คือเป็นตั้งเสาอะค่ะแล้วก็ใช้อันเนี้ย
อ๋อตั้งเสา อ๋อ
พันรอบ
ให้เกิดความเป็นส่วนตัว
ปลอดภัยด้วยกับผู้หญิงด้วยเป็นความเป็นส่วนตัวใช้อาบน้ำได้
ปลอดภัย อา
แล้วก็บางทีบ้านค่ายผู้ลี้ภัยอะค่ะโดนไฟไหม้ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือไปเป็นหลังคา
ด้วย
อ๋อ
หลังคาได้ก่อน
มันทำมาจากอะไรครับเนี่ย
พลาสติกชีทเป็นผ้าพลาสติกอเนกประสงค์แล้วก็เป็น
อ๋อ รีไซเคิลหรือเปล่าครับ
วัสดุรีไซเคิลทั้งหมดใช่
รีไซเคิลด้วยนี่
แม้แต่มุ้งกันยุงหรือผ้าห่มหรือเสื่อของเราทุกอย่างเป็นรีไซเคิลหมดเลย
รีไซเคิลหมดเลยนะครับรักโลกมากๆรักโลก
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เลยค่ะ
แล้วก็แผ่นหนึ่งก็จะใหญ่มากค่ะประมาณแบบ 20เมตร
ก็เท่ากับห้องนี้
ใหญ่มากค่ะ
ใช่ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่กว่าอีกมั้งครับผมว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าอันนี้มันเราใช้เป็นหลังคาของหลายๆบ้านได้
ผมทำเลอะแล้ว
ใหญ่
<laughs>
ได้เลยใช่ค่ะแล้วก็กันหนาวเวลาอยู่ในพื้นด้วยค่ะ
จริงๆค่ะ ค่ะได้เลยงั้นวันนี้เนี่ยหลายคนน่าจะอยากเห็นแล้วแหละว่าประกอบยังไงนะบ้านหลังนี้เดี๋ยวขอเชิญคุณโอมนะคะนี่
โอมน่ารักมากเลยดูแลบ้านผู้ลี้ภัยอย่างบ้านตัวเอง
<laughs>
แบบ
เก็บบ้านให้
ต้องเก็บ
เก็บบ้านก่อน
เรา
บ้านให้เขาด้วย
<laughs>
ได้เลยค่ะ
ต้องถามว่าเข้ามาอยู่นี้รู้สึกยังไงบ้างคุณโอม
ถ้าผมนะถ้า เราอยู่ในที่ที่แบบต้องเราไปลี้ภัยเนาะเราไม่เคยเหมือนต้องไปอยู่รวมๆกันก่อนช่วงแรกหรืออาจจะเป็นแค่เต็นท์พอมาอยู่ในห้องหรือว่าเป็นที่ที่มัน เป็นผนังที่ ปลอดภัยแบบเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ความปลอดภัยความเป็นส่วนตัวมันกลับขึ้นมา
อืม
แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มัน สร้างความ รู้สึกที่แบบรู้สึกอบอุ่น
อืม
อาจจะได้อยู่กับพ่อแม่อีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะลูกหรืออาจจะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่เลยนี่ก็คือความรู้สึกที่ผู้ลี้ภัยได้รับ
ครับ
เพราะว่าพอแบบจาก
ใช่
ความโหดร้ายรุนแรงจากคนใจร้ายทั้งหมดแล้วก็ได้เข้ามาว่าอันเนี้ยบ้านเนี้ยของเขานะ
ครับ ครับ ครับ
มันคือปลื้มปิ่มที่สุดแล้วค่ะรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งหลังจากเจอของ
อืม เหมือนมีที่ของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
ครั้งหนึ่ง
ได้มีตัวตน
ใช่
ใช่
มีศักดิ์ศรี
ใช่ อย่างแม่สามารถให้ลูกๆที่แบบเป็นพื้นที่ที่บ้านเรานะหรือเด็กๆก็คือสามารถทำกันบ้านได้
ครับ
พ่อก็ดูแลครอบครัวได้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ค่ะ ดีใจที่ เราทำให้คุณโอรู้สึก
เนาะ
ได้ถึงการช่วยเหลือ
รู้สึกว่าคนที่เขาคิดบ้านหลังนี้ขึ้นมานี่คือแบบเก่งมากแล้วก็แบบ มีเขาเรียกว่าอะไรมีเรื่องของมนุษยธรรมสูง นะฮะ
ใช่ค่ะ
จาก องค์กรของอีเกีย
ใช่ใช่ค่ะมูลนิธิอีเกียแล้วก็
ใช่ไหมฮะ
Better Shelter ที่ร่วมกับ UNHCR
ครับ
ค่ะ ได้เลยอ่ะวันนี้
มาประกอบกัน
ต้องใช้แรงงานแล้วนะคะคือคนรอคอยว่าไหนลองให้คุณโอมทำ Refugee Housing Unit นะคะ
<chuckles> อ๋อ มันไม่ได้หนักมันไม่ได้หนักที่คิดนะผมว่า
มันไม่หนักไม่หนักแล้วก็
ง่ายกว่า
วัสดุเนี่ยเห็นแนน ดูว่าเขาทำมาจาก
ใช่
สวนอวกาศ
โหมันบางบางกว่าฟิวเจอร์บอร์ดอีกนะ
ใช่ ค่ะ
มากกว่าแล้วก็ติดไฟยาก
บางค่ะ
อ๋อ
ด้วย
ได้เลยวันนี้ขอแนะนำ
อ๋อ
staff ของเราอีกท่านหนึ่งนะคะน้องเต้นะคะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการประกอบบ้านเช่นเดียวกันนะคะเนื่องจากเราเอามาจัดแสดงเนาะก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวน้องเต้จะพาคุณโอมนะคะประกอบด้วยกันนะคะ
อ๋ออยู่ข้างใน
ได้อยากติดไหม
วันนี้ทำให้บ้านเป็นบ้านกันแล้วนะ
<chuckles> บ้านเป็นบ้าน่
ใช ค่ะมาดูกันค่ะว่าการประกอบนะคะ บ้านหลังนี้ใช้เวลาประกอบประมาณ5ชั่วโมงนะคะ แต่เราจะใช้แผ่นนี้เนี่ย
เรามี2แผ่น
50 นาทีนะคะ1แผ่น
ยากนะ
ยากค่ะ
คืออย่างที่
นี่
คุณแดนบอกไปนะครับ บ้านทั้งหลังเนี่ยคือใช้มือเปล่าประกอบทั้งหมดเลยครับ
อ๋อมันต้องใช้อะไรขันน็อตเลยเหรอครับ
ใช่ครับเป็น hand screw ทั้งหมดเลยครับ
อ๋อ ใช้ hand เลยใช่ไหมครับโอ้
ใช่ครับผม
อย่างนี้จริงๆคนในค่ายผู้ลี้ภัยน่าทำได้เองด้วย
ถูกต้องครับ
อาจจะใช้เจ้าหน้าที่ด้วยมาคุมด้วยอะไร
มี เจ้าหน้าที่แล้วก็อาจจะดู
ว่ามันถูกต้องไหมแข็งแรงไหมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ เดี๋ยวลองประกอบฝั่งนี้ดูไหมครับ
ได้ครับอันนี้มันยึดเข้ากับอะไรครับเนี่ย
ได้ครับ ยึดเข้ากับตัวของโครงเสาอะครับที่อยู่บริเวณนี้ครับใช่
แล้วเรามีอ๋อ นี่ผมว่ามันต้องขยับไปอีก
มันต้องตรงกันไหมอ่ะ
ต้องขยับไปอีกนิดนึงผมว่า
ต้องขยับอีก
ไหมฮะ
ได้เอา
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เราให้สถาปนิกจัดการ
ประมาณนี้ไหม
ถูกต้องครับ
ไอ้โครงนี่คือต้องอยู่กับเสาพอดีใช่ไหมฮะนี่
ใช่ฮะ สมแล้วที่เป็นสถาปนิกนะครับ
ผมก็เดาไปเรื่อย
ให้ก่อน
ใช่ครับ
อย่างนี้ใช่ไหมฮะเอ้ยมันต้องมีแท่นก่อนไหมฮะ
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวมี
ต้องมี มันต้องมีแท่นด้วยนะฮะ
ไม่เป็นไรครับใช่แล้วก็เดี๋ยวใช้ตัวนี้เป็นแท่นรับด้านใน
เดี๋ยวเอาอีกแผ่นหนึ่งมาให้คุณโอมค่ะ เราจะ
อันนี้เหมือนจะไม่มีแท่น เหมือนยางมันหายไป
โอเค ไม่ต้องครับ โอเคครับ ชำนาญมาก
นี่ผมประกอบบ้านอีเกียบ่อย
<laughs>
ตู้
โอเคเลยครับ
เราเห็นคนสนุกอยู่หนึ่ง
แต่อันนี้เป็นจุกด้านหลังใช่ไหมฮะจุกด้านหลัง
เป็นสกรู ใช่ครับ
โอ้มัน แล้วเขามีมาให้เกินไหมครับอันนี้
มีเผื่อครับเผื่อทั้งหมด60จุดครับ
เผื่อใช่ไหมฮะ อ๋อโอเค บ้านผมจะ
ต้องปักด้านนี้ด้วยแหละถึงว่า
ผมว่านี่ต้องยึดอันนี้ก่อนอุ้ยโทษครับโทษ
คุณโทษค่ะไม่เป็นไรค่ะอันนี้มันมีอยู่แล้วต้องเอาออกปะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยว
ลองทำตรงนี้ก่อนใช่
ใช่ใช่
หลังคาไหมคะน่าจะ
โอเคครับผมแล้วก็ใช้ตัวนี้เป็นตัวลิงก์ด้านในครับเดี๋ยวเรา
ขอสักตัวได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อ่ะ5 ชั่วโมงแน่
<laughs>
5 ชั่วโมงหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวสามทุ่มกลับมาใหม่นะครับ
หนึ่ง
บ้านหลังนี้ประกอบ5 วัน
เนี่ยหนึ่งเสาใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีครับ
เฮ้ยมันไวนะเนี่ยผมว่า
ไวครับไวมากใช่
เรายึดด้วย
ยึดด้วยสกรูครับ
อ๋อนี่คือตูดมันครับ
กดดันแล้วค่ะคือจับเวลา
นี่ หมุนเข้าไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
<laughs>
เดี๋ยววันสุดท้ายเราเชิญมาเก็บบ้านด้วยกันนะคะ
เอ้า <laughs> ผมถนัดประกอบนะครับไม่ถนัดเก็บเท่าไหร่
ต้องเอาอีกแผ่นหนึ่งมาปะ
ง่ายไหมครับ
ง่ายมากเลยครับ
เนาะ
นี่เสร็จแล้วเสาหนึ่งเนี่ย อันหนังหนึ่งเนี่ย
คือจริงๆต้องบอกว่าออกแบบมาสำหรับ UNHCR เลยนะครับเพราะว่าสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆพื้นที่ที่เข้าถึงยากอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มันต้องเร็วมากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ต้องเร็วแล้วก็ใช้อุปกรณ์น้อย
อื ม
เราจะแผ่นหนึ่งให้มันจบเป็นบ้านเลยไหมคะ
จริงๆผมว่ามันต้องเป็นสองแผ่นซ้อนกันอยู่
อ๋อเออนี่ไงมาละ
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยหน้าต่างที่คุณต้องการ
โอ้โหอันนี้มีรูด้วย
อันนี้คือ
ใช้งานจริง
จริง
เดี๋ยวนะผมจะเอาออกมาไงดี
เราต้องแกะอันนี้ก่อน
อ้าวเหรอครับ
ถ้าจะใส่อีกแผ่นหนึ่งต้องแกะ
งั้นเราเริ่มใหม่
เนี่ยค่ะในชีวิตจริงก็จะต้องเริ่มใหม่ ว่าเราจะดีไซน์บ้านอย่างไร แต่ทำแล้วยังเป็นความสุขเนาะ
มีความสุขครับเหมือนประกอบเฟอร์นิเจอร์
แบบ แต่คิดดูว่าเราได้สร้างว่าแบบให้ ผู้ลี้ภัยอ่ะได้อยู่อ่ะจากที่เขาไม่มีบ้านมานาน
เดี๋ยวผมจะ นี้เราก็ต้องอยู่ข้างนอกหนึ่งคนข้างในหนึ่งคนครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
<laughs>
โอนนี้ออกไหมอ่ะคุณแดงไม่รู้
ต้องออกก่อนครับ
ดูเต้ดู
<laughs>
เจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
สักครู่นะครับ
ได้ไหมครับ
มาร่วมสร้างบ้านด้วย
เราจะประกอบบ้านแล้วแหละ
ปรับ slope ด้านล่างนี้หน่อยครับให้กลางออก กลางออกกลางออก
ให้การออก
โอเค เยี่ยมครับ
อ้าวเสร็จแล้ว
ประกอบตรงนี้ไหมคะให้หลังคาติด
ผมว่าผม นี่
คล่องมากครับ
นี่
ต้องดึงมาต้องดึงออกมา
ผมว่าเรา สม
ต้องเก็บ
มติดีไหม
สมมุตินะสมมุตินะโอเครวมแบบ5 ชั่วโมงแล้วแหละ5 ชั่วโมงผ่านไป
ส่ง คอยส่งน็อตดำให้คุณโอมหน่อยเดี๋ยว
ไม่งั้นเดี๋
ได้ละได้ละสวยงามละ
เต้เริ่มยึดข้างในเลย
ยวพรุ่งนี้เรามาดูว่าจะเสร็จไหม
เรามาดูกันนะคะว่าเราจะไลฟ์ยาวนานที่สุดนะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เพราะวันนี้มีอยู่
ข้างในนี้นะผมเริ่มยึดเลยนะครับ
ครับ ยึดจากข้างบนเหรอครับ
ครับผม
แต่นี้คือกิติมาศักดิ์สุดๆ
สลักชื่อคณินตรงนี้นะคะ
บ้านของคณิน
โอเค้
เย
ถึงจะให้สมอ๋อมีอันนี้อีกใช่ไหม
หลังคานี่
อันนี้ต้องแงะออกมาครับเขายึดไปแล้ว
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไร
ได้แล้วค่ะบ้านเป็นบ้านแล้วค่ะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
บ้านเป็นบ้านแล้วค่ะ ใครอยากมาต่อ
เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาใหม่นะกลับบ้านไปก่อน
ใครอยากจะมาต่อจากคุณธนินก็ มาต่อจากคุณโอมได้นะคะแถวนี้ยังว่างขอเชิญที่บูธอยู่ที่ตรงไหนนะคะแดน
อยู่ที่งานนะคะ P304 305 นะคะ มาร่วมต่อได้นะคะ
มาต่อตรงนี้ได้ต่อจากคุณโอมต่อได้นะคะ
จริงๆวันพรุ่งนี้งานเราวันสุดท้ายเรามีถอดบ้านด้วยนะคะ อยากเชิญทุกคนเนี่ยมาร่วมเก็บบ้านด้วยกันนะคะ <laughs> ลงทะเบียนได้
มีคนไม่ยอมปล่อยวาง
ไม่ได้มันค้างคาค่ะนี่ เป็นคนจริงจังทำอะไรต้องทำให้เสร็จนะคะนี่
ใช่ทำให้เสร็จบ้านต้องเป็นบ้าน
หัว
ถูกต้อง
โอเคครับ
มันต้องจับกันหลายคนนะผมว่า
ประมาณ 2
เดี๋ยวมันขาดนะพี่นะ <laughs>
สนุกไหมคะ
สนุกครับ เหมือนกำลังต่อตู้เวลาซื้อตู้สำเร็จรูป
เลิศเลย
อ่า
มาใช่ไหมครับซึ่งบ้านหลังนี้เวลาเรา
ค่ะ
แพ็กเกจมา มันจะมาเป็น2กล่อง
นี่อย่างนี้เลย
นี่มาเป็น 2 กล่อง
ใช่นี่เลยมาแบบนี้เลยค่ะสองกล่อง
เป็นชิ้นบนกับชิ้นล่างใช่ไหมครับเป็นโครงแล้วก็เป็นตัว
ใช่
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
ใช่
ฟาสาด
เป็นเป็นผนังแล้วก็หลังคาค่ะแล้วก็อีกกล่องหนึ่งเนี่ยเป็นเหล็กค่ะเป็นโครงใช่
ผนัง ครับ ซึ่งน้ำหนัก2กล่องนี้ประมาณ
ประมาณ100กิโลค่ะ
กล่องละ50นะครับ
ประมาณค่ะ 50 กว่าใช่
ประมาณกล่องละ 50 ก็ต้องช่วยกันแบก
ใช่ขนส่งทางเครื่องบินค่ะนี่วางง่ายนะคะหรือรถเนาะตามพื้นที่ใช่ใช้พื้นที่น้อยตั้งตั้งกันมาก็ได้หลายหลังเลย โอ้ย <laughs> ทุกคนลุ้นค่ะว่าจะเสร็จไหม
ต่อไหมคะต้องการ
ผมยังทำให้เสร็จอะทำไงดีอะ
อยากให้ต่อเสร็จอีกไหมคะอยากให้แกะอีกรอบ
มีคนถามด้วยเขากินข้าวหรือยัง
อ่า
สนุกนะคะอันนี้
สนุกดีครับสนุกดีครับ
สนุก ค่ะ
เพิ่งรู้ว่าของจริงมันแบบว่า มันยืดหยุ่นมาก
ใช
แล้วก็จริงๆแล้วผมว่า
่
มันแข็งแรงและปลอดภัยแหละแต่ว่ามันก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ต้านลมขนาดนั้นเดี๋ยวมันจะเพราะว่าบางทีก็จะมีเรื่องของ
อืมใช่
วาตภัย
ใช่
มีหลายๆอย่างด้วย
เฮอริเคน
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องเลยค่ะบ้านหลังนี้ราคาประมาณเกือบ 40,000 นะคะเรามีผู้ลี้ภัย เกือบ140ล้านคนยังต้องการการช่วยเหลืออีกเยอะเลยค่ะวันนี้อยากให้คุณโอมช่วยเชิญชวนให้ทุกคนที่ฟังอยู่ดีกว่า
10 ล้านคน ครับก็
ช่วยทำยังไงช่วยยังไงได้บ้างคะวันนี้
อยากจะเชิญชวนนะครับทุกคนที่อยากจะบริจาคให้กับทาง UNHCR หรือว่าทางที่จะบริจาคสร้างบ้านก็ได้นะฮะหรือหลังนึงเนี่ยประมาณ 1,140 ยูโรนะครับหรือว่าใครมีไม่ถึงก็บริจาคกันเท่าไหร่อยากจะบริจาคก็ได้นะฮะมีหลายช่องทาง
ได้
คือทางไหนบ้างครับ
มาที่บูธเลยนะคะ
วันที่บูธเลยนะฮะ
แล้วก็ทางเว็บไซต์ unhcr.org/th นะคะ
ครับ
แล้วก็โซเชียลมีเดียของเราได้เลยค่ะอ๋อเลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ตอนนี้นะคะ
ข้างบนข้างล่าง
มากนะคะ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณคุณโอมมากสนุกสนานมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็อิ่มเอมใจในฐานะที่เราได้มาบรรจบกันระหว่างทั้งเป็นสถาปนิกนักแสดงที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็ร่วมทำงานด้านมนุษยธรรมกับ
ครับ ครับ
UNHCR ด้วยนะคะ
ครับแล้วขอบคุณแล้วก็ยินดีมากครับแล้วก็ขอบคุณที่นึกถึงผมนะครับแล้วก็ถ้ามีงานอีกก็ชวนมาอีกนะครับ
นึก ได้เลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนที่ชมอยู่ด้วยนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมบริจาคนะคะติดตามคุณโอมได้ทุกช่องทางของคุณโอมนะคะ
ครับ
มาต่อบ้านต่อจากคุณโอมได้ที่งานสถาปนิกนะคะ
งานสถาปนิกครับมีถึงวันที่เท่าไหร่ครับ
ค่ะ ถึงวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว
พรุ่งนี้ วันนี้ปิดกี่โมงครับรีบมาเลย
วันนี้ปิด 2 ทุ่มนะ
สองทุ่ม
สองทุ่ม
คะอยู่ยาวๆเลย
ตอน
ค่ะ
ค่ะ
นี้เพิ่งบ่าย 2:45 มากัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ขับรถสตาร์ทรถยัง
ได้
ยังมีหลายตะปู
ไม่ทันนะ
ทัน
ที่รอท่านต่ออยู่ตรงนี้นะคะ
วันนี้รถไม่ติดครับ สตาร์รถตอนนี้ยังทันอยู่มาเลยครับ
มาได้
มาเลยค่ะถ้ามาบึ่งมาตอนนี้ยังเจอคุณโอมอยู่นะคะ
ใจเลยค่ะรีบมาเลยนะคะ หรือเห็นอยู่ในงานมาได้เลย
ได้
<laughs>
ค่ะน้องๆก็พร้อมให้ข้อมูลนะคะถามน้องๆได้เลยนะคะแล้วก็บริจาคทุกอย่างเนี่ยเข้ากับการช่วยเหลือของ
ครับ
UNHCR นะคะก็ร่วมบุญไปด้วยกันนะคะในช่วงนี้ที่ทุกคนต้องการความช่วยเหลือเราจะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ของเรากับ
ครับ
UNHCR นะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ